ทหารกองกำลังผาเมืองได้ยิงประทะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยยึดยาบ้าได้ ห้าแสน เม็ดค่ะ กระสอบปุ๋ยดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังสี่ใบภายในบรรจุยาบ้า ห้าแสน เม็ดเป็นของกลางที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด กองกำลังผาเมืองตรวจยึดได้หลังยิงประทะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดบริเวณชายแดนเขตบ้านอาเธอตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะก่อนการประทะทหารกองกำลังผาเมืองก็ได้รับแจ้งว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีความพยายามที่จะลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายัง ประเทศไทยในพื้นที่อำเภอแม่อาย เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังออกลาดตระเวนพื้นที่ก่อนที่จะพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยมีจำนวนประมาณ สามถึงห้า คนสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่จึงได้เกิดการยิงประทะกันประมาณ ห้า นาทีหลังจากที่สิ้นเสียงปืนก็พบว่าเจ้าหน้าที่ปลอดภัยส่วนกลุ่มขบวนการก็ได้ทิ้งสิ่งของแล้วก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารจึงได้วางกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ก่อนที่จะเข้าตรวจสอบพื้นที่ในเวลาต่อมาแล้วก็พบยาบ้า ห้าแสน เม็ดพร้อมทั้งอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกจึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรแม่อายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เป้ดัดแปลงก็จากการตรวจสอบแล้วจะเป็น